ฟังให้ดีทุกคน ไม่มีอะไรที่จะ แหลมคมยิ่งละเอียดละออยิ่งกว่ากามกิเลส ตัวนี้ตัวรุนแรงมากที่สุดโทษหนักที่สุดสัตว์โลกชอบที่สุดคือตัวนี้เองมันเห็นได้ชัดๆทั้งสองภาคเลยสัตว์โลกที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้และเป็นโทษหนัก ที่สุดก็คือตัวนี้ นี่ปัญญาหยั่งเข้าไปตีทั้งสองภาคออกตีออกตีออกนี่แหละเรียกว่าปัญญา ชุลมุน จะเรียกว่าปัญญาอัตโนมัติก็ยังไม่เรียกแล้วเหมือนว่ามันเลยเถิดกว่านั้นอีกนะ คือนั้นนักมวยเข้าวงใน เลยเถิดมันไม่มีความพอดีสติปัญญาอัตโนมัตินี่ไปสม่ำเสมอเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับว่าเร่งก็เร่งเลยเสมอไปเลย สติปัญญาในขั้นกามกิเลสไม่เป็นอย่างนั้นพาโถนโจรทยาน ถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำไหลโจรลงมาจากภูเขานะเสียงซ่าซ่าสนั่นหวั่นไหวนี่คือปัญญาออกก้าวเดินปราบกามกิเลสหนักมากบางทีกายไหวเลยก็มีนั่งอยู่ดีๆเนี่ยสติปัญญามันทำงานอย่างหนักกับกิเลสตัวประเภทเนี่ยมันเอากันอย่างหนักจนกระทั่งกายไหวผึ่งก็มีเนี่ยความรุนแรงของสติปัญญาขั้นนี้รุนแรง จะเรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติเรียกไม่ได้ คือมันเป็นสติปัญญาชุลมุนว่างั้นถูกต้องนะ อันนี้พออันนี้มันผ่านลงไปแล้วเรียบวุฒไปด้วยอำนาจแห่งสติปัญญาที่เป็นน้ำไหลโจรมาจากภูเขาที่เชี่ยวที่สุดนั่นแหละขาดตีอันนี้ขาดลงขาดลงขาดสะบั้นลงไปแล้วจากนี้ก็เป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ทีนี้สติปัญญาอัตโนมัตินี่เรียกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ว่าเหมือนกันกับกิเลสมันหมุนอยู่ในหัวใจของสัตว์เป็นอัตโนมัติของมันไม่ต้องบังคับมันหมุนของมันเองอย่างนั้นเลยนี่พอสติปัญญาขั้นนี้ขึ้นแล้ว เรื่องฆ่ากิเลสไม่ต้องพูดนะ ไม่มีอิริยาบถฟังจะว่ามีอิริยาบถคือยืนก็เป็น สติปัญญาอัตโนมัตินั่งนอนอะไรเป็นสติปัญญาอัตโนมัติอยู่ในตัวจะเดินจงกรมไม่เดินจงกรมอันนี้เป็นอัตโนมัติของตัวเองจึงเรียกว่าไม่มีอิริยาบถ เว้นแต่หลับเท่านั้นนอกนั้นเป็นเวลาของสติปัญญานี้ทำงานเพื่อแก้กิเลส กลับคืนกลับคืนคือคือเรียกว่าถอยคืนคลี่คลายออกคลี่คลายออกโดยอัตโนมัติของตัวเองมีกิเลสมีที่ไหนมากน้อยเพียงไรตัวรุนแรงที่มันน้ำล้นฝั่งก็คือกามกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วตัวนี้ที่นี่ตัวที่จะทำให้ละเอียดกว่านั้นไปอีกนี่เป็นสติปัญญาอัตโนมัติมันจะหมุนของมันเรื่อยเรื่อยเรื่อย เว้นแต่หลับนอกนั้นพูดไม่ได้ว่าสติปัญญาเหล่านี้ไม่ทำงานไม่มี มีแต่เวลาหลับเท่านั้นแม้ที่สุดเราฉันจะหันอยู่นี่มันก็ไม่ได้อยู่กับลิ้นกับปากนะมันจะอยู่ในงานของมันที่มันแก้กิเลสอัตโนมัติเหมือนกันกับเรากินข้าวอยู่นี่แหละมันคิดถึงเรื่องกิเลสตัณหาอะไรมันก็คิดของมันไปเรื่อยเรื่อยเป็นอัตโนมัติของมันทางฝ่ายกิเลสทีนี้ทางด้านปัญญาเมื่อเข้าถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติแล้วมันก็คิดแก้กิเลสแบบเดียวกันกับกิเลสมัดเราในเวลาทั่วๆไปนั่นแหละมันเป็นอัตโนมัติของมันเหมือนกัน นี่แหละที่นี่พอถึงขั้นนี้แล้ว พูดที่นี้ไม่ต้องถามเรื่องมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มี ไม่ต้องถามแล้วพูดว่าเหมือนอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนี่แหละมันดีดนะความเพียรไม่รู้จักเป็นจากตายดีดดิ้นตลอดเวลานี่นอนก็ไม่หลับเพราะความเพียรนี่หมุนตลอด มีกำลังกล้าเกินกว่าที่เราจะมาเสียหลับเวลาเวลานอนเพราะฉะนั้นนอนจึงไม่หลับบางคืนตลอดรุ่งเลย ตลอดรุ่งเฉยๆไม่หลับนอนลงไปมันก็ทำงานของมันแก้กิเลสอยู่นั่น นั่งก็นั่งทำงานแก้กิเลสจะอยู่อิริยาบถไหนมีแต่แก้กิเลสด้วยความเพลินอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แล้วมันจะ หาเวลาหลับนอนมาจากที่ไหนความหลับนอนไม่ได้มีคุณค่ายิ่งกว่าการฆ่ากิเลสให้สิ้นซากไปมันก็หมุนตามนี้แหละสิ นี่พิจารณาให้ดีนะเนี่ยจิตใจของเราเมื่อต่างคนต่างฝึกแล้วมันได้ด้วยกันเพราะจิตนี้ไม่มีเพศไม่มีวัย นั่นนอกจากว่าสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นคุณเท่านั้นที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าหนักในทางกิเลสกิเลสก็พันเข้าไปเรื่อยๆเอาสร้างกองทุกข์ขึ้นมาเรื่อยถ้าเราหนักในธรรมธรรมก็สร้างธรรมขึ้นเรื่อยความสงบร่มเย็นกิเลสที่เป็นภัยก็ถูกสังหารไปด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เป็นสติปัญญาอัตโนมัติ แล้วหมุนเรื่อยนะสติปัญญาอัตโนมัตินี่หมุนตั้งแต่ขั้นหยาบขั้นเริ่มต้นจากกามกิเลสไปแล้วก็เริ่มเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ เนี่ยพอจากนี้แล้วความสติปัญญาอัตโนมัตินี่จะละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแหลมคมเรื่อยคล่องตัวเรื่อยเรื่อยเชื่อมโยงกับมหาสติมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญานั้นเป็นปัญญาขั้นสุดยอดละ ฆ่ากิเลสฆ่าด้วยทำสติปัญญาประเภทนี้ ประเภทสติปัญญาอัตโนมัตินี่หนุนหนุนให้กันหนุนให้กันเข้าถึง มหาสติมหาปัญญาแล้วอันนั้นจะซึมซาบเลยนะ เราจะเหมือนกับว่ามีดอย่างนี้นะเราจะมาเราฟันปักปักนี่ก็ไม่ใช่คือสติปัญญาอัตโนมัติมันเหมือนกับฟันปักปักปักเป็นอัตโนมัติของตนฟันไปเรื่อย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 พอเข้าถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาแล้วจะซึมไปเลยนะเหมือนอย่างหนึ่งว่าซอยเลยซอยเลยซึมไปเลยไม่ได้ยินเสียงฟัน แต่ พวกผักพวกหญ้าจะขาดสะบั้นขาดสะบั้น นี่คือสติปัญญาผักหญ้าได้แก่กิเลส มีดได้แก่สติปัญญาที่หั่นเนี่ย แหลกแหลกแหลกเชื่อมเข้าเชื่อมเข้าเชื่อมเข้านี่กิเลสมันมีทุกประเภทที่ละเอียดลงไปละเอียดลงไปควรแก่สติปัญญาเครื่องแก้ขั้นใดมันจะบอกในตัวรู้อยู่ในตัวนำมาประกอบกันพอดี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 ไปเรื่อยเรื่อย นี่พอเราพูดถึงเรื่องของกิเลสพอถึงขั้นสติปัญญาแก้กิเลสแล้วจะแก้กันเองเป็นอัตโนมัติเหมือนกิเลสผูกมัดสัตว์โลก ทำแก้สัตว์โลกออกจากกองทุกข์ที่กิเลส มัดไว้หรือเผาอยู่กับเวลานั้นจะแก้ด้วยสติปัญญาอัตโนมัติหมุนเรื่อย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  อย่างนั้นก็พอถึงขั้นเต็มเหนี่ยวแล้วก็พุ่งทีเดียวหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือในใจ กิเลสแม้ไม่ถึงในทรายไม่มีเหลือแล้วขาดสะบั้นไปประจักษ์กับหัวใจไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าตรัสรู้อย่างไรกิเลสขาดขาดยังไงพระพุทธเจ้าสอนได้ว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติ ธรรมนั้นแหละจะรู้เห็นธรรมทุกขั้นด้วยตัวเองทุกคนนะ ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อเจอเข้าไปแล้วก็จะไปถามพระพุทธเจ้าไงธรรมข้อนี้สอนไว้แล้วพระพุทธเจ้าก็รู้ด้วยตนเองพระสาวกหลายรู้ด้วยตนเองไม่มีอะไรมาแก้ไขอีกแล้วนั่น เนี่ยตั้งแต่บันกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจแล้วกองทุกข์ที่จะมีในหัวใจของท่านผู้บริสุทธิ์นั้นไม่มีตลอดไปเลยตั้งแต่ขณะกิเลสขาดสะบั้นลงไปเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ชี้นิ้วได้เลยว่ามีกิเลสเท่านั้นที่สร้างกองทุกข์ให้แก่สัตว์โลก สนใจไปทางหนึ่งกิเลสมันสนใจไปทางออกธรรมนี่สนใจทางลากเข้ามาเนี่ยเอาอย่างนี้หนักกัน หนักเข้าหนักเข้าอันนั้นค่อยอ่อนลงอ่อนลงอันนี้ค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามานั่นนี่แหละเริ่มเห็นที่แรกนะจะเริ่มเห็นโทษทั้งความฟุ้งซ่านวุ่นวายซึ่งเป็นการก่อทุกข์ขึ้นมาในหัวใจตลอดเวลา เราจะเห็นเวลาจิตสงบ พอจิตสงบเข้าไปสงบเข้าไปเรื่องอันนั้นจะค่อยจางเข้ามาเพราะตัวผลักดันนี้มันออกไม่ได้ถูกคำบริกรรมของเราบังคับเอาไว้บีบเอาไว้ไม่ให้มันออกให้อยู่กับคำบริกรรมที่นี่คำบริกรรมเป็นเรื่องของธรรมความคิดความปรุงของกิเลสเป็นเรื่องของสมุทัย นั่นแหละ นี่ความคิดความปรุงของธรรมนี่ เป็นเป็นเรื่องการแก้การไขกันเพราะงั้นทางนู้นหนักจากคิดไปทางนู้นทางนี้หนักคิดทางคำบริกรรมเช่นพุทโธเป็นต้นติดแนบเอาไม่ยอมให้ออกจำให้ดีทุกคนนะ นี่ได้ฝึกมาแล้วนะจึงได้มาพูดไม่ได้เอางูงูปลามาพูดแล้วถอดออกจากหัวใจบนเวทีมาพูดให้ฟังผิดไปไหนว่างั้นเลย พอพอ คำหนาแน่นคำบริกรรมหนักเข้าตลอดเลยกำลังวังชาของธรรมก็ขึ้นแล้วครอบครอบความสงบปรากฏขึ้นมาความฟุ้งซ่านทั้งหลายค่อยเบาลงเบาลงทั้งนี้ก็ขึ้นบนเงียบเลย เห็นอัศจรรย์นะที่นี่ความสงบเงียบนี่คือความอัศจรรย์ของธรรม ความวุ่นวายคือโทษของกิเลสตัวนั้นตัววุ่นวายเห็นโทษชัดเจนอ๋อนี่ความสุขอยู่ที่ความสงบ ความทุกข์อยู่ที่ความคิดความปรุงการก่อการกวนมันก็เทียบกันได้ทันทีไม่ต้องไปถามใคร ถามในหัวใจของเราดวงเดียวรู้รู้ในนั้นเลย นี่แหละทีนี้พอมันได้เหตุได้ผลแล้วจับเงื่อนได้แล้วทีนี้เราก็พยายามอย่างนี้ต่อไปอันนี้ ก็เริ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยทางนั้นก็ค่อยจางลงทางนี้ก็หนักเข้าหนักเข้า นี่แหละการที่จะเห็นโทษของกิเลสต้องเห็นด้วยธรรมไม่มีธรรมเห็นไม่ได้เลยนะต้องทำสอดเข้าไป พอเราเห็นคุณค่าแห่งความสงบของใจเราแล้วเราก็เห็นโทษแห่งความวุ่นวายของจิตที่ก่อกวนจิตใจให้รับความทุกข์ตลอดเวลาในขณะเดียวกัน นี่ เริ่มฝึกหัดจิตให้ฝึกหัดนี้พี่น้องหน่อยมีใจทุกคน ทำไม่ลำเอียงใจไม่มีเพศ ใจไม่มีวัย เอาอะไรเข้าไปใส่ติดปั๊บติดปั๊บเพราะใจหิวโหยด้วยอำนาจของกิเลสติดตลอดนะไม่มีคำว่าอิ่มพอโกรธก็ติด รักก็ติดชังก็ติดทุกอย่างติดหมดเรื่องของกิเลสติดหมดนั้น ธรรมนี่ปล่อยทั้งสองนะทั้งรักทั้งชังปล่อยเข้ามาไม่มีรักไม่มีชัง รักก็ดีชังก็ดีเบาเข้ามาเบามาจนกระทั่งไม่มีเหลือ นั่นเรียกว่าธรรมชำระล้าง นี่พอสงบขึ้นไปในขั้นนี้แล้ว แล้วก็ต่อเข้าไปก็เป็นขั้นพื้นขั้นฐานนะพอสงบหลายครั้งหลายหนก็สร้างฐานของตนให้แน่นหนามั่นคงขึ้นไปนั่นท่านเป็นสมาธิละตอนแรกนี้เรียกว่าสงบซะก่อนสมถะธรรมคือความสงบในเบื้องต้นจิตได้รากได้ฐานแน่นหนามั่นคง อยู่ถึงจะคิดจะปรุงอะไรก็ตาม ฐานของจิตคือความแน่นหนามั่นคงแห่งความสงบนี่จะเป็นพื้นฐานตลอดเวลา นี่ท่านเรียกว่าจิตสงบเอาจิตจิตเป็นสมาธิแล้วนี่ ทีนี้อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้แล้วนะสบายเลย เรื่องก่อควรก็คือตัวนี้เองผลักดันออกไปไม่ใช่เรื่องนั้นมายุ่งเรื่องนี้มายุ่งตัวนี้เองออกไปยุ่งไป กวนของน้นกวนของนี้เขามาเผาตัวเองพอตัวนี้อ่อนลงความสงบทับหัวมันไว้ทับหัวมันไว้ เหมือนหินทับหญ้าเบื้องต้นพวกสมาธิ พวกสมาธิ เหล่านี้เป็นหินทับหญ้าไว้ทับหญ้าไว้ นี่พอปัญญานี่ก็ งัดหินออก ถอนหญ้าออกนั่นที่นี่นะ นี่ขั้นปัญญาขั้นจะถอดถอนกิเลส พอจิตสงบจิตย่อมท่านเรียกว่าจิตอิ่มตัว คือจิตไม่สงบนี่ มันหิวโหยพาใช้ทางด้านปัญญานี้มันจะออกเป็นสัญญาลมเป็นเรื่องของกิเลสล้วนๆไปเลยเพราะงั้นท่านถึง แสดงในธรรมว่า ศีลปัญญาปริภาวิโตปัญญาสมาธิมหาปโลโหติมหานิสังโส ศีลเป็นเครื่องอบรมจิตใจให้มีความสงบเยือกเย็นภายในตัวของเราว่าเป็นผู้มีศีล จิตใจก็ไม่สายแสเร่ร่อนว่าศีลของตนได้ด่างพร้อยหรือขาดไปรูปประการใดบ้างอย่างนี้จิตก็อบอุ่นในขั้นนี้เรียกว่าศีลปริภาวิโตที่สมาธิปริภาวิตาปัญญามหาปลาโหติมหานิสังซา ปัญญาเมื่อสมาธิคือความอิ่มอารมณ์ของตัวเองนี้เป็นเครื่องหนุนให้ออกเดินก้าวเดินพิจารณาแล้ว ย่อมคล่องตัวสติปัญญาคล่องตัวทีนี้ปัญญาทำงานแหละเพราะเพราะจิตไม่อิ่มไม่ไม่หิวโหยกับอารมณ์ต่างๆเวลาที่จิตหิวโหยจะใช้ปัญญานี่มันเป็นสัญญาอารมณ์ไปหมดเป็นกิเลสไปหมดพอจิตสงบแล้วเรียกว่าจิตอิ่มตัวใช้ทางด้านปัญญาบังคับมันใช้ที่แรกมันอยากใช้นะ เพราะมัน มันติดความสงบสบายอยากคิดอยากปรุงอะไรไม่มีความคิดความปรุงเป็นกลับเป็นข้าศึกแต่ก่อนนี้ความคิดความปรุงนี่ เป็นตัวดูดดื่มที่สุดเลยละไม่ได้คิดได้ปรุงอยู่ไม่ได้นะพอจิตสงบแน่วเข้าไปที่นี่ความคิดความปรุงเหล่านั้นมันจะจางไปจะไปจนกระทั่งจะคิดอะไรขึ้นมาไม่อยากคิดมันกวนใจนั่นเพราะอำนาจแห่งความสงบนี่มีพลังมากกว่าอยู่อย่างนี้ดีกว่านั่น นี่แล้วจิตติดสมาธิแล้วถ้าไม่ออกทางด้านปัญญาพิจารณาเป็นบางการบางคราวต่อไปแล้วก็มันติดได้นะ เพราะอยู่ไหนอยู่ได้คนมี สมาธิมีความสงบใจอยู่ได้หมดนะ ไอ้เรื่องอะไรที่อยู่ที่อาศัยการอยู่การกินการหลับนอนไม่ได้เป็นอารมณ์นะเพียงอาศัยเอาร่างเขาไปซุกหัวนอนเท่านั้นละ ฉันก็เหมือนกันนะมันยิบยิบยิบยับพอยังอัตภาพให้เป็นไปแต่จิตมันพุ่งพุ่งก็ทำ หัน อันนี้พอจิตมีความสงบแน่วแน่แล้วอันนี้พาออกทิศทางด้านปัญญานี่จะพาถอนถอนหญ้าแล้วนะหินทับเอาไว้คือสมาธิทับเอาไว้ที่นี่พองัดทำหินออกแล้วที่นี่ถอนหญ้าแล้วทีนี้ เอาเอาปัญญาออกถอนหญ้าแล้วคือกิเลสแล้วที่นี่ เรื่อยไปเรื่อยไป เราขั้นปัญญานี้เป็นขั้นที่เพลิน พอที่แรกบังคับให้คิดมันไม่อยากคิด มันอยากอยู่แต่ความสงบเย็นใจสบายสบายออกคิดนี่เหมือนออกไปทำงานขี้เกียจตากแดดตากฝนมานอนขาไกวห้างอยู่ระดีหัวอย่างนั้นไงเออ พอเบื้องปล่อย ขามานอนขาไกวห้างก็จะไม่ไกวห้างนะนอนนอนแบบทอดอะไรตายอยากเห็นทั้งหีเห็นทั้งคอยเห็นทั้งหำคือมันเปิดหมดมันนอนมันทอดมันทอดอะไรเข้าใจไหมพวกนี้พวกสิ้นท่าตายไม่มีสติปัญญาเข้าใจไหมนี่แหละขวากว่าขาไกวห้างให้เขาจำมานะมันปล่อยหมดแล้วผ้านุ่งผ้าห่มไม่สนใจจะปล่อยห้าง มืออะไรอะไรนี่เกยหน้าผากไปนี่แล้วโอ้ยแสนสบายเลยนี่พวกนี่พวกปล่อยหีปล่อยหำปล่อยคอย ไม่มีสติปัญญาทอดอะไรตายากิเลสสนุกขยำแหลกเลยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่หอมกระเทียมเขาหั่นไปเรียบร้อยทุกเวลาแล้วนั่น สติมีนั่นเวลาเขาพักพอสงบสติมีนั่นไม่ใช่ผู้ปล่อยนะ ที่นี่เขาออกทางด้านปัญญาสิ่งต่างๆมันมีอยู่แล้วปัญญาไม่ออกมันก็ไม่เห็นเช่นอย่างสิ่งนี้มีอยู่แล้วเราไม่ดูมันก็ไม่เห็น อันนี้ปัญญาคำนวณเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้อสุภะอสุภังมันเต็มอยู่ทั้งเขาทั้งเราทั่วโลกนี่แหละมันบกพร่องที่ไหนแต่สติปัญญาไม่มีไม่นำมาใช้มันไม่เกิดประโยชน์พอสติปัญญาออกเราจึงเริ่มออกโทษมันมีอยู่แล้วคุณมีอยู่แล้วเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่พอปัญญาออกก้าวเดินเห็นผลแล้วทีนี้ปล่อยสมาธิแล้วหมุนทางด้านปัญญา นี่วิธีระงับกิเลสเอาธรรมเท่านั้นอย่างอื่นไม่ได้นะ ต้องทำ นี่พูดถึงขั้นปัญญา เริ่มไหวตัว เริ่มตื่นเนื้อตื่นตัว นี่เรียกว่าฟัดว่าเหวี่ยงกันเวลานี้นะ พอก้าวเข้าไปถึงขั้นละเอียดเข้าไป ละเอียดเข้าไป แล้วปัญญาจะเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ในขั้นเริ่มแรกจนถึงขั้นถึงขั้นกามกิเลสนี้สติปัญญาจะเป็นนักมวยเข้าวงในกันสติปัญญาเข้ากามกิเลสนี่เป็นนักมวยเข้าวงใน ฟังให้ดีทุกคน ไม่มีอะไรที่จะ แหลมคมยิ่งละเอียดละออยิ่งกว่ากามกิเลส ตัวนี้ตัวรุนแรงมากที่สุด โทษหนักที่สุดสัตว์โลกชอบที่สุดคือตัวนี้เองมันเห็นได้ชัดๆทั้งสองภาคเลยสัตว์โลกที่ชอบที่สุดก็คือตัวนี้และเป็นโทษหนัก ที่สุดก็คือตัวนี้ นี่ปัญญาอย่างเข้าไปตีทั้งสองภาคออกตีออกตีออกนี่แหละเรียกว่าปัญญา ชุลมุน จะเรียกว่าปัญญาอัตโนมัติก็ยังไม่เรียกแล้วมันเหมือนว่ามันเลยเถิดกว่านั้นอีกนะ คือนั้นนักมวยเข้าวงใน เลยเถิดมันไม่มีความพอดีสติปัญญาอัตโนมัตินี่ไปสม่ำเสมอเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับว่าเร่งก็เร่งเลยเสมอไปเลย สติปัญญาในขั้นกามกิเลสไม่เป็นอย่างนั้นพาโถนโจรทะยาน ถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำไหลโจรลงมาจากภูเขานะเสียงซ่าซ่าสนั่นหวั่นไหวนี่คือปัญญาออกก้าวเดินปราบกามกิเลสหนักมากบางทีกายไหวเลยก็มีนั่งอยู่ดีๆเนี่ยสติปัญญามันทำงานอย่างหนักกับกิเลสตัวประเภทเนี่ยมันเอากันอย่างหนักจนกระทั่งกายไหวผึ่งก็มีเนี่ยความรุนแรงของสติปัญญาขั้นนี้รุนแรง จะเรียกว่าสติปัญญาอัตโนมัติเรียกไม่ได้ คือมันเป็นสติปัญญาชุลมุนว่างั้นถูกต้องนะ อันนี้พออันนี้มันผ่านลงไปแล้วเรียบวุฒไปด้วยอำนาจแห่งสติปัญญาที่เป็นน้ำไหลโจรมาจากภูเขาที่เชี่ยวที่สุดนั่นแหละขาดตีอันนี้ขาดลงขาดลงขาดสะบั้นลงไปแล้วจากนี้ก็เป็นสติปัญญาอัตโนมัติ ที่นี่สติปัญญาอัตโนมัตินี่เรียกได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย ว่าเหมือนกันกับกิเลสมันหมุนอยู่ในหัวใจของสัตว์เป็นอัตโนมัติของมันไม่ต้องบังคับมันหมุนของมันเองอย่างนั้นเลยนี่พอสติปัญญาขั้นนี้ขึ้นแล้ว เรื่องฆ่ากิเลสไม่ต้องพูดนะ ไม่มีอิริยาบถฟังจะว่ามีอิริยาบถคือยืนก็เป็น สติปัญญาอัตโนมัตินั่งนอนอะไรเป็นสติปัญญาอัตโนมัติอยู่ในตัวจะเดินจงกรมไม่เดินจงกรมอันนี้เป็นอัตโนมัติของตัวเองจึงเรียกว่าไม่มีอิริยาบถ เว้นแต่หลับเท่านั้นนอกนั้นเป็นเวลาของสติปัญญานี้ทำงานเพื่อแก้กิเลส กลับคืนกลับคืนคือคือเรียกว่าถอยคืนคลี่คลายออกคลี่คลายออกโดยอัตโนมัติของตัวเอง นี่กิเลสมีที่ไหนมากน้อยเพียงไรตัวรุนแรงที่มันน้ำล้นฝั่งก็คือกามกิเลสขาดสะบั้นออกไปแล้วตัวนี้ที่นี่ตัวที่จะทำให้ละเอียดกว่านั้นไปอีกนี่เป็นสติปัญญาอัตโนมัติมันจะหมุนของมันเรื่อยเรื่อยเรื่อย เว้นแต่หลับนอกนั้นพูดไม่ได้ว่าสติปัญญาเหล่านี้ไม่ทำงานไม่มี มีแต่เวลาหลับเท่านั้นแม้ที่สุดเราฉันจะหันอยู่นี่มันก็ไม่ได้อยู่กับลิ้นกับปากนะมันจะอยู่ในงานของมันที่มันแก้กิเลสอัตโนมัติเหมือนกันกับเรากินข้าวอยู่นี่แหละมันคิดถึงเรื่องกิเลสตัณหาอะไรมันก็คิดของมันไปเรื่อยเรื่อยเป็นอัตโนมัติของมันทางฝ่ายกิเลสทีนี้ทางด้านปัญญาเมื่อเข้าถึงขั้นสติปัญญาอัตโนมัติแล้วมันก็คิดแก้กิเลสแบบเดียวกันกับกิเลสมัดเราในเวลาทั่วๆไปนั่นแหละมันเป็นอัตโนมัติของมันเหมือนกัน นี่แหละที่นี่พอถึงขั้นนี้แล้ว ผู้ที่นี่ไม่ต้องถามเรื่องมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มี ไม่ต้องถามแล้วพูดว่าเหมือนอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนี่แหละมันดีดนะความเพียรมันรู้จักเป็นจากตายดีดดิ้นตลอดเวลานี่นอนก็ไม่หลับเพราะความเพียรนี่หมุนตลอด มีกำลังกล้าเกินกว่าที่เราจะมาเสียหลับเวลาเวลานอนเพราะฉะนั้นนอนจึงไม่หลับบางคืนตลอดรุ่งเลย ตลอดรุ่งเฉยๆที่ไม่หลับนอนลงไปมันก็ทำงานของมันนะแก้กิเลสอยู่นั่น นั่งก็นั่งทำงานแก้กิเลสจะอยู่อิริยาบถไหนมีแต่แก้กิเลสด้วยความเพลินอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แล้วมันจะ หาเวลาหลับนอนมาจากที่ไหนความหลับนอนไม่ได้มีคุณค่ายิ่งกว่าการฆ่ากิเลสให้สิ้นซากไปมันก็หมุนทางนี้แหละสิ นี่พิจารณาให้ดีนะเนี่ยจิตใจของเราเมื่อต่างคนต่างฝึกแล้วมันได้ด้วยกันเพราะจิตนี้ไม่มีเพศไม่มีวัย นั่นนอกจากว่าสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยหรือเป็นคุณเท่านั้นที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องถ้าหนักในทางกิเลสกิเลสก็พันเข้าไปเรื่อยๆเอาสร้างกองทุกข์ขึ้นมาเรื่อยถ้าเราหนักในธรรมธรรมก็สร้างธรรมเรื่อยความสงบร่มเย็นกิเลสที่เป็นภัยก็ถูกสังหารไปด้วยกันเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เป็นสติปัญญาอัตโนมัติ แล้วหมุนเรื่อยนะสติปัญญาอัตโนมัตินี่หมุนตั้งแต่ขั้นหยาบขั้นเริ่มต้นจากกามกิเลสไปแล้วก็เริ่มเป็นสติปัญญาอัตโนมัติ เนี่ยพอจากนี้แล้วความสติปัญญาอัตโนมัตินี่จะละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแหลมคมเรื่อยคล่องตัวเรื่อยเรื่อยเชื่อมโยงกับมหาสติมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญานั้นเป็นปัญญาขั้นสุดยอดละ ฆ่ากิเลสฆ่าด้วยทำสติปัญญาประเภทนี้ ประเภทสติปัญญาอัตโนมัตินี่หนุนหนุนให้กันหนุนให้กันเข้าถึง มหาสติมหาปัญญาแล้วอันนั้นจะซึมซาบเลยนะเราจะเหมือนกับว่ามีดอย่างนี้นะเราจะมาเราฟันปักปักนี่ก็ไม่ใช่คือสติปัญญาอัตโนมัติมันเหมือนกับฟันปักปักปักเป็นอัตโนมัติของตนฟันไปเรื่อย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 พอเข้าถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาแล้วจะซึมไปเลยนะเหมือนอย่างนึงว่าซอยเลยซอยเลยซึมไปเลยไม่ได้ยินเสียงฟัน แต่ พวกผักพวกหญ้าเนี่ยขาดสะบั้นขาดสะบั้น นี่คือสติปัญญาผักหญ้าได้แก่กิเลส มีดได้แก่สติปัญญาที่หั่นเนี่ย แหลกแหลกแหลกเชื่อมเข้าเชื่อมเข้าเชื่อมเข้านี่กิเลสมันมีทุกประเภทที่ละเอียดลงไปละเอียดลงไปควรแก่สติปัญญาเครื่องแก้ขั้นใดมันจะบอกในตัวรู้อยู่ในตัวนำมาประกอบกันพอดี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 ไปเรื่อยเรื่อย นี่พอเราพูดถึงเรื่องของกิเลสพอถึงขั้นสติปัญญาแก้กิเลสแล้วจะแก้กันเองเป็นอัตโนมัติเหมือนกิเลสผูกมัดสัตว์โลก ทำแก้สัตว์โลกออกจากกองทุกข์ที่กิเลส มัดไว้หรือเผาอยู่กับเวลานั้นจะแก้ด้วยสติปัญญาอัตโนมัติหมุนเรื่อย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  อย่างนั้นก็พอถึงขั้นเต็มเหนี่ยวแล้วก็พุ่งทีเดียวหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือในใจ กิเลสแม้ไม่ถึงในสายไม่มีเหลือแล้วขาดสะบั้นไปประจักษ์กับหัวใจไม่ต้องไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าตรัสรู้อย่างไงกิเลสขาดขาดยังไงพระพุทธเจ้าสอนได้ว่าสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติ ธรรมนั้นแหละจะรู้เห็นธรรมทุกขั้นด้วยตัวเองทุกคนนะ ท่านสอนไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อเจอเข้าไปแล้วก็จะไปถามพระพุทธเจ้าไงธรรมข้อนี้สอนไว้แล้วพระพุทธเจ้าก็รู้โดยตนเองพระสาวกทั้งหลายรู้ด้วยตนเองไม่มีอะไรมาแก้ไขอีกแล้วนั่น เนี่ยตั้งแต่บันกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากหัวใจแล้วกองทุกข์ที่จะมีในหัวใจของท่านผู้บริสุทธิ์นั้นไม่มีตลอดไปเลยตั้งแต่ขณะกิเลสขาดสะบั้นลงไปเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ชี้นิ้วได้เลยว่ามีกิเลสเท่านั้นที่สร้างกองทุกข์ให้แก่สัตว์โลกเมื่อกิเลสได้สิ้นสร้างไปแล้วความทุกข์ไม่มีเป็นบรมสุขหรือว่าธรรมธาตุล้วนๆเป็นอฐานะเกินกว่าอะไรที่จะเข้าไปแทรกได้อีกเลยไม่มี นั่นเป็นธรรมชาตินี่การปฏิบัติธรรมธรรมมีหรือไม่มีที่พูดอยู่เวลานี้นะสิ่งที่ผลักดันเราให้เกิดความทุกข์ อยู่ตลอดเวลานี้นั่นเรียกว่ากิเลสมันอยู่กับหัวใจดวงเดียวกันนี้สิ่งที่กำจัดมันตั้งแต่สมาธิภาวนาขึ้นไปบทบริกรรมไปนี่เรียกว่าธรรม ธรรมกับกิเลสมันอยู่ด้วยหัวใจดวงเดียวกัน จึงต้องนำมาใช้ ธรรมแก้กิเลสก็คือสติปัญญาธรรมพวกวิริยะพวกขันติความอดความทนเป็นเครื่องหนุนเข้าไป ให้สติปัญญาก้าวเดินก้าวเดินเรื่อยสิ่งที่เป็นภัยก็จางไปจางจนกระทั่งมันมืดมอดลงไปหมดแล้วเรื่องกองทุกข์ไม่มีในพระอรหันต์ท่านพระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกทั้งหลายตั้งแต่กิเลสซึ่งเป็นตัวสร้างทุกข์ขาดสะบั้นไปแล้วไม่มีกองทุกข์ภายในจิตใจ จะมีแต่เรื่องธาตุเรื่องขันธ์อย่างนี้มีเหมือนเราเราท่านท่านไม่ผิดกันเพราะเหตุอะไรธาตุขันธ์ของท่านกับธาตุขันธ์ของเราเป็นสมมุติด้วยกัน รูปกายนี่ก็เป็นสมมุติเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นสมมุติด้วยกันท่านก็รับทราบเฉยๆอันนี้มันหนักดีทางดิ้นของมันมันไม่มีความหมายนะ ว่าจะ คิดได้ปรุงได้แต่งสำคัญมันหมายไปอะไรมันก็ดิ้นของมันไปจิตที่บริสุทธิ์แล้วเพียงรับทราบรับทราบเพราะมันไม่มีสร้างอะไรให้ใครอีกแล้ว ตัวที่สร้างคือกิเลสที่หนุนอยู่นั้นขาดสะบั้นไปแล้ว อันนี้มันก็เป็นขันธ์ล้วนๆเข้าใจไหมที่ ขันธ์ล้วนๆคือขันธ์ไม่มีกิเลสแต่ก่อนขันธ์นี้เป็นภัย เป็นเครื่องมือของกิเลสได้เป็นอย่างดี ต้องเอาขันธ์นี้ออกใช้กิเลสจะใช้ทำงานอะไรก็ต้องเอาขันธ์นี้ออกใช้ธรรมจะใช้ทำงานอะไรก็ต้องเอาขันธ์นี้ออกใช้ ทีนี้เวลากิเลสสิ้นสร้างไปแล้วธรรมเป็นเจ้าของธรรมไม่ยึดนะ กิเลสเป็นเจ้าของมันยึดอุปาทานยึดมั่นถือมั่นหมดทุกสิ่งทุกสัตว์ทุกส่วน นี่นั้นจึงสร้างกองทุกข์ให้สัตว์โลกตลอดเวลาเพราะกิเลสตัวตัวตัวยึดตัวสำคัญหมายตัวเป็นเจ้าของขาดสะบั้นลงไปแล้วเรียกว่า เครื่องมือนี้ไม่มีเจ้าของทิ้งไปงั้นใครจะเอาไปใช้ไงก็ใช้ทำท่านเป็นเจ้าของท่านไม่ยึด เนี่ยก็มีแต่ความทุกข์เท่านี้แหละ เช่นอย่างการอยู่การกินการหลับการนอนการขับการถ่ายการไปการมาอะไรอย่างนี้ชอบอันนั้นไม่ชอบนี่ในวงขันมันดิ้นของมันนะ ฟังให้ดีคำว่าชอบไม่ชอบทำไมท่านชอบหาอะไรที่ว่าอยู่นะเนี่ยคือธรรมชาติอันนั้นจะไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องขึ้นชั่วสมมติคือบริสุทธิ์นั้นแต่กิริยาเมื่อขันมันยังมีอยู่มันก็มีตามเรื่องของขันขันมีอยู่ยังไงเนี่ย เรื่องเหล่านี้จะแทรกกันไปในนั้นอ่ะแทรกอยู่ในวงขันนั้นนะไม่เลยนี่ไปเช่นไอ้ชอบนั้นชอบอันนี้ยังไม่ชอบอันนี้อย่างนี้นะคือชอบอยู่ในวงขันมันชอบกันแค่นี้แค่นี้เอออันนี้ไม่ดีไม่เอา อันนี้ชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้นมันมีอยู่ในวงขันวงขัน เท่านั้นเอง ให้ใจให้มันซึมซาบไม่สูญ นี่อันนี้มีเหมือนกัน เหมือนกันกับคนธรรมดาทั่วๆไป เพราะขันเป็นสมมติล้วนๆการผู้ที่รับผิดชอบขันก็รับผิดชอบไปเรื่อยๆธรรมดาแต่ที่จะให้ระมัดระวังว่าจะเข้าไปเสื่อมทราบจิตอันนั้นไม่มี ท่านไม่ระวังเป็นหลักธรรมชาติอันหนึ่ง อันนี้มีถ้าพูดถึงเรื่องทุกข์นะมีอย่างนี้ว่าอันนี้อร่อยดีวะ โอ้ยวันนี้กินข้าวดีนะวันนี้อร่อยดีนอนหลับสนิทสบายว่าได้ธรรมดา เหมือนกันกับเราท่านท่าน ส่วนจิตไม่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว มีแต่เรื่องขันธ์ทำงานของตัวเองอยู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสิ้นซากไปเสียเลยนั่นก็คือกิเลส สิ้นซากไปจากใจเลยคือกิเลสส่วนสมมุติที่เป็นเชื้อเดิมของกิเลสได้แก่ธาตุขันธ์นี้มันจะสิ้นตอนเวลามันตายแล้วว่างั้นเถอะถ้ายังไม่